สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พา FC ไปตาม โค้งสุดท้ายแม่สถาพรนะครับ แม่สถาพรนะครับ ได้ตัวเลขแล้วนะครับ นี่ทางไปแม่สถาพร รถเข้าไม่ได้นะครับ ต้องเดินเดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมลึกนะครับ ทางเข้าลำบากนะครับ ต้องเดินเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ที่ ศีขรภูมินะครับ เนี่ยเราไปตามเลขแม่สถาพรโค้งสุดท้ายมาฝาก FC นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ ชอบตัวไหนก็จัดได้เลยครับ สำหรับแม่สถาพรนะครับ โค้งสุดท้าย ทางไปลำบากนิดนึงนะ FC เดินนะครับ ลำบากขนาดไหนก็จะสู้เพื่อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ ติดตาม รับชมนะครับ ทาง ช่องนะครับ ขุมทรัพย์พญานาคนะครับ แล้วก็เพจอีสานนิวนะครับ แล้วก็เพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ อยู่ โอเคครับ กับทางครัวสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าลูกโอ้ยมาเดินลุยน้ำลุยโคลนมา
แม่สถาพรโอ้มาถึงที่แล้ว โอ้ไม่มีอะไรมาอ่ะ
แม่กำลังทำขนมจ้าขอบคุณจ้าโอ้ยสาธุสาธุ
นี่เลยครับแม่ วันนี้ครับ
ขอให้คุณรวยรวย
ทำอะไรแม่ข้าวต้ม
ร้อยล้านพันล้านทำขนมข้าวเหนียวแก้วจ้ะ
ข้าวเหนียวแก้วอ๋อ
ข้าวเหนียวหวาน
ข้าวเหนียวหวานข้าวเหนียวแก้วอ่ะ
จ้ะ <laughs> ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
ครับ เดี๋ยว ขยันนะแม่เนี่ยโอ้
จ้ะแม่ก็ทำแก้เหงาแก้ง่วง
นะ
เอายังไงวันนี้แม่ไปบ้านอาจารย์จรวดนะวันนั้นอ่ะ
ครับ โอ้ไม่เป็นไรก็แม่
โอ้เนี่ยเจอแต่แม่จีรถวิ่ง
วิ่ง
แน่กีทาเอาโตเปล่านี่ตรองตลอดสามแยกเอาเลี้ยวซ้ายทำไมก็เลี้ยวซ้ายโตห่ำดาวสระไฟโซน
โอ้
เบลาวิ่ง
ครับ
เบลาวิ่งโมโหโตจึงติด โอ
ครับนี่ก็มาตามเลขแม่เลยแล้วไม่ต้องอะไรเยอะเลขนะแม่โชว์เลยเลข
้ จ้าจ้าตาม จ้า เลขแม่ก็ไม่ยากหรอกเลขแม่ไหว้แล้วเมื่อวันพระ
เดี๋ยวฟันนะ ครับอ่ะ ครับเอาเลขที่วันพระนะครับ
ที่ผ่าน จ้า จ้า
ครับอ่ะเลขแม่อ่ะมีฟันไหมแม่ไป
นี่ ฝันว่าเห็นคนแก่ตายหนึ่งคนนี่
ฟันว่าเห็นคนแก่ตายหนึ่งคน
แม่ตีว่า 90แม่ฝันเมื่อคืนแม่ยังไม่พูดให้พ่อฟังเลย
โอ้ฝัน
ฝันว่าคนแก่ตายแม่ก็ตี แก่ก็9เนาะ
จ้ะ
เงือบก็0หมวยก็1นี่
ฝันว่าคนแก่ตายหนึ่งคนอ๋อนี่ครับ
จ้า นี่เลขยายมีจุดธูปได้101เทวดาน้อยได้074แล้วเมื่อคืนแม่ก็ฝันว่าคนแก่ตาย
074
จ้ะ
ตายหนึ่งคน
จ้านี่แหละแม่ก็ตี
ผู้หญิงผู้ชายแม่ที่ตะบัดตาย
คนผู้ชาย
คนในบ้านนี่บอกคน
ไม่ใช่คนในบ้านนี้หรอกจ้ะ
อ๋อ ไม่ใช่คนในบ้านนี้อ๋อจ้ะ
จ้ะ นี่แหละเลขแม่มีแค่นี้แหละงวดนี้3ตัว
สามตัวไม่ให้สามตัวเองอันนี้เลขจากไหนบ้างแม่มีเลย
อันนี้เลขที่แม่ไหว้ยายมีตอนวันพระ
ยายมี
จ้ะ
ตอนวันพระ
อันนี้เทวดาน้อยตอนวันพระ
จ้ะ
อันนี้แม่ฝันเมื่อคืน
ครับ
จ้ะ
สรุปแล้วเลขแม่ที่เด่นๆคือตัวเดียว
จ้ะ ตัวนี้แหละ3ตัวนี้แหละ
สามตัวที่ว่าฝันนะว่าที่
จ้ะจ้ะ
คนตายหนึ่งคน
จ้ะฝันว่าคนแก่ตาย1คน
แกตีเป็นเก้าป่ะแม่
จ้ะคนแก่แม่จะตีเป็นเลข9จ้ะ เงบก็0มวยก็1
ตายก็ศูนย์เนาะ
จ้ะตายก็ 0 1ก็1เลขยายมีก็101
คนหนึ่งก็หนึ่งเนาะ ยายมีเข้ามาแม่ทุกวันนี้
จ้ะยายมี มาอยู่กับแม่แต่แกอยู่บ้านโน้น
อ๋อ
แกเจอแม่แล้วแกเขาเป็นเพื่อนกัน กิสมเรียกกันเนี้ยนะคนจ้ะแม่ก็เลยโนพังแม่เนาะเลยเตี่ยเนาะจ้ะ แต่อีโนเวียมันเมียน Wi-Fi อยู่บ้านนี้ก็มี Wi-Fi ทุกบ้าน แล้วก็ถ่ายทำได้อยู่นู่น คุณอำพลอุ้ยแม่ถ่ายตรงไหนก็ไม่ติดเลยจ้ะ
ครับโอเคไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs> นี่แหละจ้ะเลขงวดนี้
เลขแม่งวดนี้
อันนี้แหละจ้ะ ไม่เยอะหรอก
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
ตัด2ตัวด้วย7007 4774อย่างนี้น่ะจ้ะ
700
เนี่ย
ถ้าแม่จะให้แม่ให้ยังไงเนี่ย
ก็นี่แหละจ้ะก็101 074ตามที่ยายให้เทวดาน้อยให้อันนี้เลขแม่ฝัน
ก็คือเลขแม่ต้นคือสรุปแล้วก็มีแค่นี้เอง
901 จ้ะมีแค่นี้แหละจ้ะ
เลขเยอะๆก่อนๆก็คือยังไม่สรุปให้อันนี้คือสรุปให้แล้วโค้งสุดท้ายเลยน่าจะได้ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะเอานี่แหละมันจะได้ไม่เปลืองเงินเยอะ
จ้ะเนาะเอาประมาณนี้นะครับ FC
จ้ะถ้าได้ก็ได้เลย
ได้ก็ได้เลยแต่แม่จะเน้นเลขของแม่ฝันเมื่อคืนนี้
จ้ะ จ้ะเล ขฝันเมื่อคืนแล้วเลขยาย
แต่พอฝันแบบนี้ไม่เคยพลาดนะแม่นะ
จ้ะเลขยาย จุดธูปได้101
เลขยายมี
เลขยายมีให้ตอนวันพระ จ้ะ
นะครับเลขยายมีให้ตอนวันพระนะครับ
จ้ะ
จุดธูป นี่ครับอ่ะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับมีเรื่องแม่สถาพรนะครับ วันนี้แม่ก็ทำขนมรอ
<laughs> ทำขนมรอลูกหลาน
แม่
แม่ทำขนมได้แม่ก็ขายบ้างแจกบ้าง
ทั้งขายทั้งแจกทั้งไหว้
<laughs> ทั้งขายทั้งแจกทั้งไหว้ <laughs>
ก็ถ้ามีอะไรก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะตามให้ทุกงวดเด้อแม่สถาพรบางงวดที่แล้วก็ไม่ได้ตามก็
จ้าจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะตามให้
งวดที่แล้วจุดธูปให้จุดธูปยายมีได้877แม่ก็ตี72ก็2เนาะ
จ้ะ
ทีนี้7แม่ก็ตีเป็นเลข1เลข2ก็ได้อยู่
อ๋อได้อยู่นะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะได้
จ้ะ
821อ่ะจ้ะได้อยู่ แต่ได้นิดหน่อยตามภาษาคนแก่นะซื้อ5 บาท10 บาท ถ้าคุณนายมีเงินเยอะก็ซื้อเยอะๆไปเลย
ครับอ่ะ
<laughs> จ้ะ
เลขก็ประมาณนี้เด้อแม่เนาะไม่ได้เยอะอ่ะ
จ้ะจ้ะ นี่แหละนี่แหละประมาณนี้แหละเลขเท่านี้แหละจ้ะ
เลขเท่านี้อ่ะ
เท่านี้แหละ
เท่าที่เห็น
จ้ะเท่าที่เห็นนี่แหละเลขแม่
เลขแม่นะครับ
จ้ะ ยายมีบอกว่ายายจุดธูปครั้งเดียวพอนะลูก จ้ะถ้าได้ก็ได้เลย
แกบอกจุดธูปครั้งเดียวบ่
จ้ะจุดวันพระแรกมาจ้ะ
ยายมีแกเข้ามายังไงบ้างแม่เข้ามา
ก็ เวลาท่านมาก็แม่จะขนลุกเลย จ้ะนี่ขนลุกแล้ว
คนลุกอ่ะ
ขนลุกแล้วนี่
ถ้าคุยถึงในคนลุกเลย
พูดถึงมาเลยจ้ะเห็นพวกคุณมาแกก็ดีใจ
จ้ะ
จ้ะแกก็มา จ้ะ
สดสดเลขแม่
ก็อยากให้แนวทางลูกหลาน เพื่อได้
เพื่อได้แบ่งปันงวดที่แล้วก็เข้านะแม่เนาะ
จ้ะ ใช้จ่าย จ้ะ ชีวิตครอบครัว
ไปที่ไหนก็ยังเข้าเนาะ
จ้ะ
อันนี้เลขของแม่โดยตรงเลยเด้อ FC นะครับเป็นเลขของ
จ้ะจ้ะ
ฝัน
เลขฝัน
901 ฝันเห็นคนแก่ตายคนหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ใครตีความฝันเป็นแกช่วยตีแม่ด้วยก็ได้
จ้ะก็ตี เอาเลยจ้ะ ฝันว่าเห็นคนแก่ตายหนึ่งคน
คนแก่ตายคนนะ
เมื่อคืนนี้เอง อันนี้เทวดาน้อยจุดธูปได้074 จ้ะอันนี้ยายมีว่ายายมีจุดธูปเลขก็101
074 101เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
บ่าวศักดิ์มาถ่ายทำ
โอเคครับแม่ขอบคุณแม่มากครับผม
จ้ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณ FC ทุกท่านขอให้มีโชคมีลาภกับยายมีกับเทวดาน้อยกับเลขฝันแม่สถาพรนะจ๊ะ
สาธุสาธุสวัสดี จ้าสา
ขอให้ทุกคนรวยๆจ้ะสาธุ
จ้าสาธุสาธุจ้า